อาหารเจสำเร็จรูปคือเมียน้อย เพราะอะไรทำไมถึงเป็นเมียน้อย เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพหรือว่า Anti-Aging and Regenerative Medicine สามารถกด Subscribe ไว้ได้เลยครับ ในช่วงนี้นะครับถ้าไม่พูดถึงอาหารเจเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเป็นวันที่สองของเทศกาลกินเจนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดของอาหารสำเร็จรูปนะครับอาหารสำเร็จรูปเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ แรกนะอร่อยแน่นอนว่าอาหารสำเร็จรูปมันต้องอร่อยไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้มันขายไม่ได้ถูกไหมครับ อันที่สองสะดวกนะสะดวกคืออะไรก็หาซื้อง่ายไงที่ไหนที่ไหนร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะครับเอ่อห้างสรรพสินค้าหรือร้านอาหารเจหรือไม่เจเนี่ยที่ช่วงนี้นะครับที่เราไปหากินเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วแหละเขาเอามาฝากขายเอามาขายต่ออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างที่สามคือมันเก็บได้นานนะครับ นี่คือประโยชน์สามอย่างเลยนะครับของเอ่อ อาหารสำเร็จรูปนะครับทีนี้มาดูมาบ้างว่าอาหารสำเร็จรูปแบบเจเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนง่ายๆอย่างแรกเลยนะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบซองไม่ว่าจะเป็นแบบ คัพนะครับจะรสชาติอะไรก็แล้วแต่นะทีนี้มันมีเยอะแยะสารพัดยี่ห้อนะเอ่อข้าวกล่องนะครับเวลาเราเข้าไป ร้านสะดวกซื้อนะครับไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อเนาะ เอ่อมีข้าวกล่องเมนูสารพัดเมนูเจเลยนะครับกับข้าวเอ้ยนะครับนู่นนู่นนี่นี่เยอะแยะไปหมดนะครับหรือบางทีเราไปร้านอาหารเจไปเอ่อ ไปแหล่งอาหารเจอ่ะหรือแบบ ช่วงนี้มันก็มีร้านที่มันไม่เจแล้วก็พยายามทำเจนะครับก็จะมีเนื้อสัตว์นะฮะที่ไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ของจริงนะแต่เป็นเจนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกเจนะครับแหนมเจ เอ่ออะไรอีกอะอกไก่เจเป็ดเจไข่เจหมูเจหมูกรอบเจอะไรก็เยอะแยะหมดนะอะไรที่มันแบบเจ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 ทั้งหมดนะครับแต่อย่าลืมว่าทั้งหมดเนี่ยคืออาหารสำเร็จรูปนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นแบบเจนะครับคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองอย่างนี้ มองความว่าเจเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับเท่านี้เลยเท่าฝ่ามือเนี่ยนะ นี่คือเจนะครับแต่มองอาหารสำเร็จรูปเนี่ยเท่ากับปลายนิ้วก้อย คือไอ้นี่มันบังหมดแล้วอะเหมือนเหมือนเหมือนคำว่าเจเนี่ยมันบังคำว่าสำเร็จรูปไปหมดแล้วนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นเมียน้อยยังไงครับ สามเหตุผลนะครับที่ว่าอาหารเจแบบสดเนี่ย มันดีกว่าอาหารเจแบบแบบสำเร็จรูปนะครับ อาหารเจแบบสดเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับเมียหลวงนะครับ ในขณะที่อาหารเจแบบสำเร็จรูปเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับเมียน้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดู เหตุผลนะครับสามเหตุผลนะครับว่าทำไมเนี่ยเมียหลวงถึง ดีกว่าเมียน้อยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะ อาหารเจแบบสดเนี่ย ไม่มีพลาสติกแฝงมาเหมือนกับอาหารเจแบบสำเร็จรูปนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเอาพูดกันตรงเลยนะโลกทุกวันนี้ เราหนีไม่พ้นหรอกที่จะต้องใช้พลาสติกนะครับ คือทุกอย่างอะกระบวนการ ยิ่งยิ่งกระบวนการในการผลิตอาหารที่มันกินเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งถูกไหมครับ มันยากมากที่เราจะ ไม่ใช้พลาสติกนะครับซึ่งพลาสติกคืออะไรพลาสติกก็คือสารสังเคราะห์ที่คนเนี่ยพยายามคิดขึ้นมาพยายามหาอะไรขึ้นมาที่ที่มันสามารถ ผลิตฉีดขึ้นรูปได้มาเร็วๆนะครับถึงแม้ทุกวันนี้พยายามจะทำว่ามันสามารถทนความร้อนได้สามารถเข้าไมโครเวฟได้แต่อย่าลืมว่า พื้นฐานของมันคืออะไรครับ มันคือสารสังเคราะห์ถูกไหม สารสังเคราะห์คืออะไร แปลว่ามันคนเราประดิษฐ์ขึ้นมา และร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ต้องการนะครับ ต่อให้มันจะมีแปะมานิดแปะมาหน่อยแปะมาน้อยติดนิดๆหน่อยๆอยู่ในเส้นอยู่ในน้ำมัน อยู่ในข้าวอยู่ในกับข้าวอยู่ในผักอยู่อะไรในวุ้นเส้นอยู่ในอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในอาหารสำเร็จรูปแบบเจ เราก็ไม่ได้ต้องการนะครับเพราะ ร่างกายก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมอยู่ดี ข้อที่สองนะครับ อาหารสำเร็จรูปคืออาหารที่มันตายแล้วนะครับต่อให้ทุกวันนี้นะ ผมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยล่าสุดผมก็ไปเปิดไปดูนะเข้าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแถว ไปที่ไปธุระนะครับแล้วก็ไปดูอาหารสำเร็จรูปแบบเจนะครับพลิกดูด้านหลังว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างก็ยอมรับนะ หลายๆยี่ห้อเดี๋ยวนี้ก็ทำดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะยี่ห้อที่ไม่ดียี่ห้อขายดีมากเนี่ยทำดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนประกอบเออดีไว้ มีแบบเออมีการคิดด้วยนะว่าอันนี้ใส่แล้วเป็นยังไงอันนี้ไม่ควรใส่อะไรนะครับรวมถึงใส่สารกันบูดหรือไม่ใส่สารกันบูดใส่สีเติมแต่งหรือไม่ใส่สีเติมแต่งสีเติมแต่งธรรมชาติหรือสีเติมแต่งตามอุตสาหกรรมนะครับคือสุดท้ายแล้วนะจะดีขนาดไหนจะงานวิจัยสุดยอดจะส่วนประกอบดีขนาดไหนสุดท้ายคืออะไรไหมครับสุดท้ายคือเอาของดีๆทั้งนั้นนะ มาปั่น มาแปรรูปมาบดมาย่อยแล้วไงครับแล้วก็ยัดใส่ พลาสติก เพื่อ เก็บไว้ นะครับเพื่ออะไรให้มันสะดวกให้มันอร่อยแล้วก็เก็บได้นานนะ ถ้าดีหน่อยนะครับก็ไม่ใส่สารกันบูดนะครับใช้ความเย็นในการถนอมความ ความเสื่อมชราของมันอ่ะก่อนที่มันจะเน่าเสียนะครับ แต่ถ้าแย่หน่อย ก็ใช้ สารกันบูด ในการยืดอายุการเน่าชราของมันในการเน่าเสียของมันนะครับ สุดท้ายก็ไม่ต่างอะไรกับการกินศพอาหารนะครับที่รอวันเน่า ถ้าดีหน่อยก็กินศพที่แช่เย็นมาแต่ยังไม่เน่านะครับกับอีกอันนึง กินศพที่แช่ฟอร์มาลินมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังไม่เน่า ข้อที่สามนะครับ สารกันบูดที่แฝงมาอยู่ในอาหารเจแบบสำเร็จรูปนะครับ เรา จะผลิตอาหารมองในแง่ของการผลิตนะเราจะผลิตอาหารออกมา ได้ยังไงถ้าเกิดสมมุตินะ มันไม่อร่อยมันก็ขายไม่ได้ใช่ไหม มัน ไม่สะดวกก็หาซื้อกินลำบากช่องทางในการจัดจำหน่ายน้อยและอย่างสุดท้ายคือ shelf life คือถ้าเกิดว่ามันเก็บได้นานเนี่ยมันก็ดีมันก็ลดโอกาสในการที่จะขาดทุนนะแต่ถ้าเกิดเก็บได้ไม่นานเนี่ย ก็มีความเสี่ยงก็ทำทำยังไงให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ return rate อะคือคือการขายเนี่ยไปเร็วนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะถ้าในแง่ของการขายในแง่ของธุรกิจในแง่ของการผลิตอาหารอุตสาหกรรมมาลองนึกภาพดูนะ ถ้าสมมุติว่าอาหารมันเก็บได้นาน มันก็ มีโอกาสที่จะทำกำไรสูงแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะขาดทุนต่ำนะครับเพราะมันเก็บได้นานถูกไหมครับ ทีนี้ประเด็นคืออะไรไหมประเด็นคือ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ แทบจะส่วนใหญ่เลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องมีสารกันบูดเนี่ย เติมใส่มาด้วยนะครับทีนี้ประเด็นคืออะไรไหมบางทีคนก็แบบว่าคิดว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้อยู่ในปริมาณที่ กฎหมายกำหนดอ่าก็แน่นอนถ้ามองในมุมนั้นก็ได้นะครับแต่ลองมองในมุมของพื้นฐานดูสิว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายต้องการสารกันบูดไหม ถูกไหม นึกถึงในแง่ที่มันดีที่สุดนะครับจริงๆแล้วร่างกายต้องการสารกันบูดหรือเปล่าแล้วไอ้การที่เรากินมื้อเช้า สำเร็จรูปอย่างหนึ่งมื้อกลางวันสำเร็จรูปอย่างหนึ่งมื้อเย็นสำเร็จรูปอย่างหนึ่ง ไอ้คำว่านิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆไม่เกินแต่ละส่วนแต่ละยูนิตมันไม่เกินหรอกแล้วรวมกันนะ สุดท้ายนะครับฝากเอาไว้เราควรจะให้ความสำคัญกับอาหารเจแบบสดมาก่อนอาหารเจแบบ สำเร็จรูปนะครับถ้าวันไหนที่มันจำเป็นจริงๆ ถ้ามันแบบ ชั่วโมงเร่งด่วนจริงๆครับหากินไม่ได้จริงๆนะครับเอ่อ จำเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันจำเป็นจะต้องเอ่อกินอาหารเจแบบสำเร็จรูปนะครับหรือบางทีก็อยากเปลี่ยนรสชาติอะเนาะก็แวะไปหาอาหารเจสำเร็จรูปบ้างก็ได้นะครับก็ไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่าเราต้องให้ความสำคัญของ เมียหลวงเนี่ยมาก่อนเมียน้อยนะครับ คือเมียหลวงนั่นที่หนึ่งนะครับเมียน้อยต้องต้องอยู่แบบ เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับอยู่แบบ หลบหลบมุมนะครับเมียหลวงนี่ต้องกินพื้นที่เยอะๆนะฮะ แต่ถ้าดีที่สุดก็คือ เอ่อมีเมียเดียวนะครับ ก็มีเฉพาะเมียหลวง ก็ พยายาม เอ่อ เขาเรียกอะไรอะพยายามทนุบำรุงนะครับ พยายามถนอมนะครับ ผู้หญิงที่เป็นแฟน ผู้หญิงที่เป็นคนรัก ผู้หญิงที่เป็นภรรยาเนี่ย ที่ ถึงแม้นะ จะ อ้วนง่ายนะครับ แก่ง่าย <laughs> ตายช้า แต่ก็ยังเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเราที่เป็นประโยชน์กับ ผู้ชายนะครับ ในทุกสถานการณ์นะครับ อย่างเมียหลวงนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง anti-aging and regenerative medicine นะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สออนไลน์อยู่ สอง คอร์ส คอร์สแรกชื่อว่า How to Anti-aging ครับ ในเมื่อเราเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะครับ ร่างกายก็มีร่างกายเดียว ประเด็นคือเราจะทำยังไงให้ยืดอายุขัยของเรา แล้วก็ยืดสุขภาพของเราเนี่ยให้มันนานที่สุดนะครับ เราจะได้แก่ชราช้าที่สุดนั่นเองนะครับ คอร์สที่สองชื่อว่า Hormone for Anti-Aging นะครับ ฮอร์โมนเนี่ยโคตรสำคัญนะครับ สำคัญคืออะไร มันเป็นคำสั่งร่างกายจะไม่ทำสามารถทำงานได้เลยถ้าไม่มีคำสั่ง ถ้าคำสั่งที่มันมากเกินไปก็ไม่ดี คำสั่งที่มันน้อยเกินไปก็ไม่ดี คำสั่งที่มันผิดเวลาก็ไม่ดี หรือคำสั่งที่มันด้าน คือสั่งไปแล้วไม่ทำงานก็ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ฮอร์โมนเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วในร่างกายนะ มันทำงานได้สมบูรณ์สูงสุด ร่างกายจะได้ทำงานสมบูรณ์สูงสุด จะได้เป็นการชะลอการแก่ชราช้านั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครดูแล้วชอบก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็กดแชร์ ถ้าจะสนใจเรื่องสุขภาพแบบองค์รวมก็กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยครับ